ว้ายน้องพิงมาแล้วน้องพิง เอา น้องพิงโอ้โหแล้วไอ้นั้นเอามาป่ะลูกที่ปอกแขนน่ะ ห่วงแขนอยู่ไหนอะ อ๋อเดี๋ยวป้าไปเอาให้นะเอาตรงนี้น้ำตื้นไหม น้ำลึกเปล่าล่ะว้าย นั่นใครนะ พูดไทยได้ไหมเนี่ย น้ำเย็นเหรอ โอ้โหฮะ เอากระโดดเลยกระโดด jumping jumping ปุ้ง โอ้โห เอาจำเลยจำจำ จำบึ้ง ฮะ เออ นี่ตรงร่มแดดเริ่มมาแล้ว
แดดมานะ ถ้าเขาเอาวันนั้นเขาก็ไม่อยู่ตรงนี้
โอ้โหทะเลสวยอ้าวพี่มาตังอ่ะ โอ้สนุกไหมลูก สนุกเลยทริปนี้สนุกเลย ได้ลูก เดี๋ยวไปเอาให้ เออเนี่ย มันเหมาะสำหรับเล่นตอนเย็นน่ะนะ ประมาณทุ่มหนึ่งเอ้ยทุ่มหนึ่งก็ปิดแล้วนะ โอ้โห อากาศดีมาก ได้ได้ลูกโอ้ยตรงนู้นติดทะเลเห็นชัดเลยอ่ะลูก นู่น นู่นทะเลนะว่ะ นู้นเกาะแสมว่ะเกาะเสม็ด เฮ้ยเกาะเสม็ดมันอยู่ไหนวะ <laughs> เกาะล้านน่ะก็เรียก เอ้ามีอะไรจะคุยกับเพื่อนๆมั้งคลิปนี้ ว่า อยากชวนเพื่อนมาเล่นน้ำกันนะไหน
ยัง
ไหนน้องว่ายน้ำเป็นยังอ่ะ
ยัง
ยังเหรอพี่มาตังว่ายแล้วเป็นแล้วเดี๋ยวดูพี่มาตังว่ายนะ อ้าวโอเคบ๊ายบายเพื่อนๆเร็ว เอาหันหน้ามาเลยบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บเลยจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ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  จุ๊บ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  จุ๊บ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 เอา ลื่นเหรอ ลื่น ลื่น อืมไม่เกินไม่เกินเขาดำน้ำเป็น ดำน้ำเป็นแล้วเอาสั่งขี้มูกก่อน <laughs> อืม โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาสั่งขี้มูกก่อนพุทพุท โอเค อ๋อพี่มาตังกระโดดเลย อ๋อตรงนี้น้ำตื้น
ฟังน้องไปด้วย
อ่าน้องอยู่ตรงนี้แหละ โน่นดูพี่มาตังลึกไหมลูก อ๋อไม่ลึกมาก ตรงนี้ลึกวะ โอ้ไม่ลึกนี่เด็กเล่นได้ อืมนู่น เอา ไปไหนอะ อืม เอาน้องขึ้นมาก่อนไหม มาสั่งขี้มูกก่อน <laughs> ดำน้ำมาตูดโผล่ซะแล้ว <laughs> น้องยังดำน้ำดำน้ำไม่เป็นเลยลูก อืม ว่า ไหนลองไหนลองลงไปน้ำลึกที่ว่ายโชว์หน่อยเร็ว อุตส่าห์ไปเรียนมาเก้าครั้งแล้ว เหลืออีกครั้งหนึ่ง โอ้จริงด้วยว่ายเป็นแล้วด้วย ไหนว่ายดูสิ เหมือนที่ครูหนุ่มสอนน่ะลูก เออนั่นแหละว่ายไป ว่ายไป ว่ายไปเออ ว่ายไปเออ ได้ได้ได้ดูพี่มาตังว่ายน้ำก่อน อ่าระวังชนสระ โอ้โหเก่งมาก เอาตบมือให้ตัวเองหน่อย โอ้โหวิวสวยวิวสวย อืมครับที่พัก สวยงามอยู่นะ เป็นรีสอร์ทของคุณมีชัย ธีระไวยทยะ ว่าทำไมมีคอนดอมเต็มไปหมดเลย
ไม่เอาอยากไปฟัง
อ่า อ้าวขึ้นไป <laughs> ขึ้นไปที่ตื้นขึ้นไปที่ตื้น
อยากไปฟัง เธอเต็มลองว่ายน้ำนิดนึงไหม
อ่า
เธอเต็มลองว่ายนิดนึงเธอเต็มลองว่ายนิดนึง
เออถึงแล้วอ่ะ อ้าวลองว่ายดู
เธอเต็มลองว่ายนิดนึง
เออ เออว่ายได้แล้วอ่า ว่ายไป
เธอเต็มเห็นไหมมันไม่จมมันไม่
ไม่จมไม่จมเห็นไหม
มาดัง
ไม่จม
มาดัง
อ้าวพาน้องไปที่ตื้นอ่า น้องกลัวแล้ว นู่นดูที่ดู นู่นดูพี่ก็โดดปึ้งปึ้งปึ้งเขาไม่กลัวเลยเอามาทางนี้มาทางนี้ลูกมา ว่าย เอาว่ายมาเร็ว เอาว่ายมา มาเลย นี่มาตั้งไหนว่ายโชว์หน่อยสิ เอาเร็ว เอาไหนลองว่ายสิว่ายไป โอ้เรียนมาตั้งกี่ครั้งอะลูก ไหนลองว่ายว่ายมาตรงนี้ตรงนี้น้ำจะลึกเลย ฮะ อ่า
เดี๋ยวแป๊บ
อืม เราได้อยู่ได้อยู่ อ่าโอเคโหมีตบมือด้วย อืม นี่พี่มาตั้งว่ายน้ำโชว์ โชว์ฝรั่งอยู่ฝรั่งเยอะ โอ้ตรงนี้ลึก เอาไปให้สุดเลยไปให้สุดว่าอย่างนี้ลึกเว้ย ได้ได้ เอาสุดยังสุดยัง ครับ โอ้โห เอาแล้วว่ายกลับอีกทีหนึ่ง เอาว่ายกลับอีกทีหนึ่งไหวไหม <laughs> เอาไปลองนู้นไปลองนู้นลองนู้นเร็วโอ้โหตรงนี้น้ำลึก โอ้โหปลาต้องว่ายอ่ะตรงนี้ น้ำลึกมากโอ้รอก่อนรอก่อน โอ้เดี๋ยว ว่ายไม่ทันเลยเว้ย อืม เอาไหวไหมไหวไหม นี่ ไหวไหมโอ้โห เกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้ว เกือบถึงแล้ว อืม เกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้วอ้าวโอเค นี่ ไหนอ้อนี่น้องเชอแตมเอาป่ะน้องจะไหว้โชว์ด้วยไหม
ไม่ป๊าป๊าต้องอุ้มน้อง
ว้ายฮัลโหลเฮ้ย
อ้า
เฮ้ยนุ่นเพื่อนลูกอ่ะเนาะ อ่ะ โอ้ เอา bye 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 เร็ว bye bye
ไม่ไม่
นี่จำหน่ายบัตรหอคอย เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็น มีกิจกรรมอะไรบ้างเนี่ย อ๋อมีสวนน้ำด้วย นี่บัตรราคาเท่าไหร่อ่ะ ชั้นห้าชั้นห้าสิบห้าชมวิว นี่มาเร็วลูกมาถามราคาดิ ครับ ลูกจะเล่นสไลเดอร์ด้วยหรือว่าชมหอคอยอย่างเดียว ไหนไปไหนอะลูกซื้อบัตรก่อน
สไลเดอร์อะไร
อ้าวสไลเดอร์เนี่ย อ้าวไป
ป๊าป๊าสไลเดอร์อะไร
นู่นนู่นลิฟต์เนี่ยเขาขึ้นลิฟต์ทางนั้นนะลูก
ป๊าป๊าโรงแรมนี้มี ห้าแสนชั้น
อ่ะ อ่าแล้วลูกจะดึงไปไหนอ่ะ
ภัตตาคารหมุน
ใช่
ชั้น
ชั้นไหนอ่ะ ห้าสิบสองห้าสิบสามห้าสิบสี่ลูก <laughs> ก็มันมีคอมมาถ้าคอมมาถ้าเป็นลูกตัวเลขมันต้องมีสามหน่วยลูก อ้าว นี่พัทยาปาร์คบีชโอ้ทำไมหาไม่เจอ บรรยากาศ อ่า ถามราคาเอ้าไปไหนอะ ซื้อบัตรหอคอยตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่
ลูกค้าสนใจขึ้นไปชมวิวเล่นเครื่องเล่นหรือว่าทานอาหารคะ
อ๋อขึ้นไปชมวิว
ชมวิวคนไทยคนละสองร้อยต่างชาติสามร้อยค่ะ
อ๋อได้กี่ชั่วโมงอะ
ไม่จำกัดเวลาค่ะแต่ว่าชั้นชมวิวปิดหกโมงค่ะถ้าน้องสูงเกินก็สิบไปแล้วเป็นราคาเดียวกันค่ะ
อ๋อ ถ้าเด็กอะเด็กเด็กเก็บไหม อ๋อสูงเท่าไหร่อะมาตังเนี่ย
ไม่รู้
อ๋อถ้าสูงต่ำกว่าเก้าสิบไม่ต้อง อ๋อถ้าน้องอีกคนไม่ต้องคนละสองแล้วถ้าไปเล่นสไลเดอร์ด้วยอ่ะ เล่นในตัวเนี้ย
สามร้อยค่ะ
อ๋อคิดคนละสามร้อย
มีคนทำ
แล้วแล้วลงลงได้กี่คนอ่ะ
อ่าถ้าเป็นตัวนี้ได้สูงสุดแปดคนค่ะ
อันนี้เท่าไหร่คะ
อ๋อแล้วต้องรอแปดคนไหม
ตอนนี้ต้องยืนลงสองคนค่ะ ไม่ต้องรอค่ะ
อ๋อ
ลูกค้าสามารถเล่นได้เลย
อ๋อคือสี่คนเขาก็ลงเหรอ อ๋อต้องรอคิวนานไหมอะ
ถ้าไม่มีคนเล่นเล่นได้เลยค่ะ
อ๋อแต่ถ้าซื้อไปชมวิวคนเดียวสองร้อยถ้าลงนี้ด้วยสามร้อยเพิ่มอีกร้อยเดียว
ใช่ค่ะ ใช่
อ๋อโอเคโอเค ได้ได้เขาไม่จำกัดเวลาใช่ไหม เราก็ดูวิวไปก่อนแล้วค่อยลงแต่พอลงมาแล้วก็ขึ้นกลับไปแล้วไม่ได้แล้ว
ใช่ ไม่ได้แล้วค่ะ
อ๋อ โอเคโอเคได้ได้ครับตอนนี้ก็เริ่มเปิดอยู่แล้วใช่ไหม
เปิดแล้วค่ะ
โอเคนี่ไง เอาไปไหนหมดแล้วอ่ะ เอา <laughs> มาเร็ว คนละสามร้อยถ้าลงสไลเดอร์ด้วย อ้าว นี่ไงนี่ไงสไลเดอร์เฮ้ย มีรถไฟนี้ด้วย เออ มาตัง ถ้าชมวิวอย่างเดียวว่าสองร้อย ต่อคน ถ้าไม่สูงสูงไม่เกินเก้าสิบไม่ต้องเสียตังค์น้องไม่เสีย อ๋อจริงเหรอ เฮ้ยน้องร้อยกว่าแล้วเหรอเออน้อง จริงเหรอ ถ้า ถ้าถ้าสูงถ้าสูงเกินเก้าสิบคิดราคาเท่าผู้ใหญ่เอ้าน้องสูงเท่าไหร่นะ
ป๊าป๊าอย่าบอกนะว่าจะไม่ได้ไปอ่ะ
เอาไปดิลูกไปไปไปมาแล้วเนี่ย เอาถ้าชมหอคอยอย่างเดียวสองร้อยลูกอ่าลืมถาม ลืมถามมีกินอาหารด้วยกินอาหารไหมเรายังอิ่มอยู่เลยอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
อืม มีบุฟเฟ่ต์ด้วย
ป๊าป๊าไปแล้วสรุป
เอาไปไป
ทั้งหมดนี่กี่บาทหนูอยาก
เดี๋ยว ลูกจะลงสไลเดอร์ด้วยใช่ไหม
ไม่แม่ตาไม่ลง
ลงสิลูกลง
จะลงทำไมอ่ะ
ลง เออ
เครื่องเล่นคนละกี่บาท
เครื่องเล่นนี้ต่างหากลูก นี่คือหนอคอยเนี่ยเดี๋ยวถามก็ดีถามเอาไปไปไป เอา เอาไอ้นี้ดีกว่าป๊าป๊าว่ารถไฟน่าสนใจ
ไม่เอาอ่ะ
อ่ะอ่ะ
อันนี้คือรถไฟมันเหาะ
อ๋อใช่
อันนี้รถไฟเหาะ
อืมอืมอืม โอเค
ไม่มีคน
เอามาตัง
ป๊าป๊าไม่มีคน
เอา คนหายไปไหนหมดอ่ะ นี่ นี่ถ้าเราเดินไปขึ้นตรงโน้นนะลูกเขาจะได้ขึ้นมาด้วย <laughs> ได้สองรอบ เออ โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเราไปขึ้นกันนะ
อยากไปแล้วอ่ะ
อืม
อยากไปแล้ว
ถ้าลูกขึ้นถ้าลูกลงปุ๊บลงเลยนะเขาไม่ให้ขึ้นมาแล้วนะเราต้องชมวิวให้ตรงนี้ก่อนเลยลูก
ก็มาตังชมจนเบื่อนั่นแหละ
ชมวิว อืมเพิ่งขึ้นมาดังไม่ถึงห้านาทีเลย อืม เอ๊ะเราพักตรงไหนอะลูกเมื่อคืน อ๋อตรงนู้นใช่ไหมตรงหัวแหลมเขา อืม ใช่น้องเก่งอ่ะน้องชี้ถูกด้วย นี่ ตรงโน้นนะลูกแหลม
หนูรู้แล้ว
อืมที่จริงเรามองไปเราเดินไปริมทะเลนั้นเราก็มองเห็นนะเนี่ยตึกเนี้ย
ป๊าป๊าอันนี้ตึกใคร
เหรอ
ใคร
ไม่แน่ใจ
ตึกป๊าป๊าหรือเปล่า
ใช่ตึกฟ้าแน่นอน อืม เอาไป โอ้ยพี่ประตัง พี่ประตังจะลงกระเช้าอย่างเดียวแล้ว เอาไป
ป๊าป๊าหนูอยากไปจับปลาโมโม่
โอเค
ไปจับ
สวัสดีจ้านี่กำลังจะไปลงกระเช้ากัน ว้ายโอ้โหวิวสวยจริงๆตรงนี้ นี่
นั่งเลย
เอาไป
อ่า
อืม
ไปเลยค่ะ
จะเสียวไหมเนี่ย
โอ้โห
<laughs> นี่สวนน้ำใช่ป่ะโอ้โห
เขาบัตร
บัตร คืนได้ไหม เอาเก็บเลยยะ เอา เอาโอ้โหเสียวไหมเนี่ย
นั่งได้ไหมฝั่งนี้
อ๋อนั่งด้านนี้ให้มัน balance กันใช่ไหม
แล้วมันจะ balance ได้ไงเชอต้องมานั่งกับป๊าป๊า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกอ่านี่แหละ
เฮ้ย
โอ
ถ่ายรูปครอ้บครัวหน่อยนะคะตัวเล็กครับ
ครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้แม่ก็ตัวใหญ่เลยนะ
อ้าวยิ้มหวาน
อ่ายิ้มหวานหนึ่งสองสามโอเค
โอเค
โอ้
เอาไป เอานั่นมองวิวข้างนอกลูก
ไม่นอนเลย
เยอะ
ใครอยากขึ้น
จะตาม
เอาไป เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ โอ้ช้าหรอกลูกช้าช้าไม่เร็วไม่เร็ว
ป๊าป๊าขอถ่ายเฮ้ย
อืม
ป๊าป๊าอย่าเดี๋ยวมันร่วง
โอเค ไหนกล้องแม่มาหน่อย แม่เอ้ย
ไม่เสียวเลย
กล้องอืม ไม่เสียวลูก
เสียวอะ ใครวะ
เอา
เสียวน่องด้วย
เฮ้ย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 
ตาตาอย่าทำแบบนี้
เอา เอากล้องมาเร็ว
นี่ต้องยิ้มไว้ก่อน
นี่ก็ไม่เสียวเยอะเท่าไหร่นะ อ้าวแต้มหันมายิ้มหวานยิ้มหวานลูกยิ้มหวาน โอ้โห
เขาเห็นแล้วด้วย
อ้าวมาตั้งหันมา ยิ้มหวาน กี่นาทีได้ลูกป๊าป๊าจะจับเวลา
มันไม่มีห้องพัก
มันไม่เสียวค่ะ
นี่ไงห้องพักข้างล่าง
ตรงนี้ไม่มี
ห้องพักอยู่ข้างล่างอะเหรอ โอ
เพราะว่ามันจะเสียวมันเสียว
้ แต้มต้องโผล่หัวไปข้างนอก
เสียวเท้าแม่
นี่
น่ารักอ่ะ
นี่เอาแต้มมาตั้งหันมาลูกหันมา
เราต้องยิ้มไว้
เออยิ้มไว้
ยิ้ม
<laughs> นู่นแต้มไม่เห็นกลัวเลยนะ
ใส่แว่นสิลูก
อ่าแต้มสวยเลยเห็นไหม นู่นลูกที่เราขึ้นไปนู่นหอคอย
ใส่แว่นใส่แว่นแล้วยิ้มใส่แว่นแล้วยิ้มค่ะ
นู่นหอคอย
เอาผมมันออกมาสิผมปลอยๆอ่ะ
ใช่ไหม โอเค
เอาถ่ายรูปหน่อย
เฮ้ยจะมีรถผ่านมา
อ้าวยิ้มหวาน
จะมี
เนี่ยห้องพักมันจะเป็นแบบเนี้ย
ยิ้มหวานอ้าวยิ้มหวาน นี่ห้องพักลูกเนี่ยป้าเคยพักห้องนี้ชั้นยี่ห้า แต่เห็นซีวิวด้วย คืนละเท่าไหร่นะ
เฮ้ยป๊าป๊ามีคน
พันเจ็ดอ่ะ
มีอะไรผ่านมาด้วย
เออนี่
เฮ้ย น้องโคตรเย็นเลย
เออ
ไม่เห็นจะน่ากลัวเลย
แป๊บเดียวเองอ่ะ
ไม่เห็นจะน่ากลัวเลยนะ
ถึงหรือยัง
อ้าวน้องยิ้ม
ยังไม่ถึงแม่
อ้าวแม่ยิ้ม
ว้าวมีคนมา
แม่ยิ้ม
บ๊ายบาย
โอ้โห กระเช้ามันสลับกันนะลูก จะ เขาจะสลับกัน
ว่าเราจะถึงไหมเนี่ย
น้องน้องใหญ่ชะโงกออกไปนะ
อ้าว
มาแล้ว
น้องอย่าไปอย่างนั้น
อ้าว
ป๊าป๊ามาตรงนี้สิดู
นี่ โอ้โห
น้องไม่ไปน้องไม่ไปน้องอยู่ตรงนั้นน่ะลูก
เสียวดีจังเลยลูก โอ้โห
นี่เกี่ยวอะไรนี่
นี่ <laughs>
ป๊าป๊าเล่นเราสามารถเล่นอย่างอื่นได้ไหม
ได้ลูกก็ทีละห้าสิบบาท
อ๋อมันมีสระด้วยนะ
เอาแต้มยิ้ม
แต่ว่ามันร้อน
เฮ้ยถ้ารถไฟถ้ารถไฟสอง ถ้าสี่คนก็หนึ่งร้อยพอดี แม่ถ้าตอนสองชักเอ้ยสองร้อย
ดูได้ว่ากี่นาทีโอ้ นู่น
สองร้อย
ลิบลิบแล้วลูก ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ว้าวใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้ว
โอ้เราขึ้นวันนั้นบายบายเขาเห็นแล้วไหมน่ะ
เออ เอา bye bye เลยลูก bye bye
อู้ เลย
อ๋อรถไฟนั้นมันเป็นรอบๆอ่ะลูก
เอามาตั้งหันมาได้ลูกหันมา
แต่มันก็ดูเยอะอยู่นะ
เอาแม่ยิ้มหน่อย
ทำไม
เอาแม่ถ่ายรูปไปหน่อย
หนูอยากขึ้นอีกอ่ะ
เอามา
ไม่เอาแล้ว
เอามาเอาเลยลูกหันไปมองแม่เลยลูกหันมองแม่ เอา ยิ้มหวาน ถึงแล้ว
เจอเจอเจอ
โอ้ทำไมพอมองอุ้ยไกลจังอ่ะลูก
เจอ อ่ะ
รีบๆเลยนะ
เจอมาแม่มาแม่ใส่แว่นใส่แว่น
นี่น้องขึ้นมาแล้วกระเช้า กี่นาทีอะลูกห้านาทีแล้ว
ใกล้ถึงแล้วนี้
ประมาณสี่นาทีได้
สวนน้ำมันไม่ร้อนอ่ะเนี่ย
ใกล้ถึงแล้วนี้
โอ้ยน้ำเย็นนะลงไปแล้ว
ไม่ใช่
นี่ถึงแล้ว อ้าวโอเคเป็นไงบ้างครับ
อืม
รู้สึกไงบ้างครับ
สนุก
สนุกแม่จะเป็นลม
สนุกเหรอ
<laughs> เอาไป
เดี๋ยวเราโอ้โห
เอาไป เอาไปลงดีๆลูกจับน้องด้วยจับน้องพี่มาตัง จับน้องด้วยโอ้ ประมาณกี่นาทีได้เนี่ยจากยอดลงมา
สี่ครับ
สี่นาทีนะ
เลย
โอเค โอ้ขาสั่นเลยแม่ขาสั่นเลย <laughs> นี่
ป๊าป๊าแล้วเราจะเล่นอย่างอื่น
แล้วอย่างรถไฟนี้เราไปซื้อตั๋วที่ไหนครับ ตรง ใต้ตึกตรงโน้นน่ะนะโอเค เอาไป โอ้โหสปีดโบ๊ท ไปไปไปมามา โอ้โหเร็วทันใจเลย <laughs> กี่บาทครับกี่บาทครับเนี่ยอ๋อเอาเลยเอาเลย โอ้โหมีกรอบไหมไหม
นี่กรอบเนี่ยกรอบกรอบกระดาษ
อ๋อกรอบกระดาษเอาเอาแม่จ่ายตังค์เลย ร้อยเดียวร้อยเดียวเอารับไว้ขอบคุณค่ะ โอ้ทำไมเร็วจัง <laughs> อ๋อ
ปิ้นมาเลย
อ๋อสี่นาทีเสร็จ <laughs> นี่ลูกเราเรามาจากนู่นเมื่อกี้
หนูอยากไปเล่น
อืม
ลมเหรอ
โอเค โอ้แต้ม bye bye เพื่อนเร็ว bye bye เพื่อนเป็นไงบ้างครับ สนุกไหม
สนุกอยู่
โอ้เสียวไหมเสียวไหมเสียวไหม
ไม่เสียว เดี๋ยวนี้
เสียวไหมตอนลงเสียวไหม ไม่เสียวเลยนะโอ้โหเก่งจังเลยลูกเห็นทะเลด้วย โอเค
ไปเล่นกันต่อได้
ค่ะไม่ เจอแล้วครับ ครัวลุงไสว ป้ายก็เหมือนเดิมเมื่อยี่สิบปีที่แล้วนะป้าเคยมาตอนไว้ ว่าตอนพี่ไอยังเด็กๆไงลูกตอนนี้พี่ไอเรียนจบปตรีแล้วอ่ะ อืม ป้ายยังเหมือนเดิมแต่ว่าชายหาดนี้จะ <laughs> ชายหาดเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะถม เนี่ยถมนี่ร้านเป็นก็เคยมานั่ง โอ้ร้านพวกนี้อยู่ได้ยาวนานนะ อืม ส่วนมากก็จะนั่งตอนเย็นไงลูก อืมครัวลุงไสว โอ้คนเยอะจังลูกร้านนี้ อืมเอาไหม เห็นคนเยอะดีอ่ะ นี่ครัวลุงไสวแม่ป้ายยังเหมือนเดิมอยู่เลย แต่ครัวปูเป็นนั้นตอนนั้น
หาดอยู่ไม่ใช่เขาถมทรายเหรอ
เออเขาเอามาถมเมื่อก่อนมันไม่ใช่เป็นอย่างนี้ เอาลุงไหวหรือปูเป็น
เป็นคนเยอะกว่า
ปูเป็นคนเยอะ
ไหวเป็นไง
เนี่ยเอาลุงไหวก็มีคนอยู่นะแต่ลุงไหวนี่ก็นานแล้ว อืม
มองว่าจอดที่ไหน
นั่นสิ ไหนได้ไหม
ร้าน
อืม ลุงไหว
สวย
อืม วันเมื่อวานเรามาโอ้ยนี่ก็เยอะลูก ที่จอดตรงไหนอะ ไม่มีที่จอดรถอ่ะ อ๋อมาสุดนี่เลยนี่ก็ลุงไหวแล้วเนี่ย จอดรถตรงไหนอะ สงสัยจอดชายหาดนะโอ้โห คนเต็มเลย อ๋อลุงไหวเปิดสาขานี่ นี่ที่จอดรถลุงไหวเอาเดี๋ยววนไปส่งหน้าร้านแล้วป๊ามาจอดเอาหลับเหรอ
เดินไปก็ได้
อ๋อตรงนี้ได้ไหมอะ โอ้โห คนเยอะจริงๆ เนี่ย เนี่ยป๊าป๊าเคยมาตอนพี่ไอซ์เข้ามาตังอะลูก เขาอยู่ได้นานนะเนี่ย โอ้ สุดยอด สุดยอด ขยายที่จอดรถมาถึงนี่เลยลูก โอ้โห สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ อร่อยเลิศ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน เอาหน้าตาคุ้นๆทั้งนั้นเลยเนี่ย โอ้โห อ๋อ เขามาฉลองอะไรเนี่ยวันนี้ ไป
เขายังไม่มา
อืม
เช็ดโต๊ะก่อน
ตาย
ดูเมนูข้างๆ
สวัสดีครับ มาทำอะไรครับเนี่ยวันนี้ หืม คนเยอะแยะเลยเนี่ย หน้าตาคุ้นๆทั้งนั้นเลยเนี่ย เอ้านุ่นยายอิ่งนี่ เอ๊ะว่าไม่น่าคุ้นอย่าง เอ้านุ่นตาเชษ เอ้านี่เชเต็ม <laughs> เอ้านอนซะแล้ว อืม โอ้เย็นแล้วเย็นแล้ว อืมอ๋อแล้วแอร์อยู่ไหนไม่เห็น
ซ่าละกินไหม
ฮาวาย
ฮาวายเอียนโอเค
จะไม่ชอบกินพิซซ่า
โอ้กินอะไรอะลูก
เจ๊ชอบกินเฟรนช์ฟราย
อ๋อ กินเฟรนช์ฟรายนะ
เอาพิซซ่าหน้าฮาวายเอียนหนึ่ง
อ่า อืมวาย
สอง
เอ้าอืมไม่เอาไม่เอา ล้มเหรอ
ฮาวายเอียนสองทะเลหนึ่ง
โอเค อือหือคึกคักกันจริงเลย วันนี้มาฉลองอะไร happy birthday ใครวะเนี่ย อ่ะ happy birthday พี่เต็มปะ
กินข้าว
นี่
มากินข้าว
อ๋อ มากินข้าวกัน โอเคครับ